ใกล้แล้วนะครับกับตัวภาพยนตร์ที่แฟนตัวยงในด้านความเร็วนะครับ ก็คงจะรอชมตัวภาพยนตร์ที่ชื่อว่า granturismo ที่สร้างมาจากตัวเค้าโครงเรื่องจริงเลยทีเดียวนะครับ กับตัวเรื่องราวที่เหมือนฝันของวัยรุ่นคนหนึ่งที่เล่นวิดีโอเกมแข่งรถตัวเกม granturismo แล้วก็ชนะรายการแข่งขันของนิสสันจนได้กลายมาเป็นนักแข่งรถอาชีพ ดังนั้นความอยากชมของตัวภาพยนตร์เรื่องนี้ จึงต้องยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีกแน่นอน ถ้าหากเพื่อนๆเป็นเกมเมอร์ที่หลงใหล และชอบการเล่นเกมที่ชื่อว่า GT7 ในภาคล่าสุด ที่ได้ออกมาวาดลวดลายเมื่อปีที่แล้วทั้งบนเครื่อง PlayStation สี่ และ PlayStation ห้า จนมาในวันนี้นะครับ ที่มันก็ได้สร้างปรากฏการณ์แผ่นเกมตัวนี้ฟีเวอร์ขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากที่วางจำหน่ายออกไป นั่นก็เพราะว่าเหล่าเกมเมอร์ต้องการที่จะเอาตัวเกมนี้มาเล่นกันแบบฟรีๆ ในโหมด วี อาร์ ที่มันรองรับกับตัว พี เอส วี อาร์ ทู ที่เพิ่งวางจำหน่ายไปเมื่อต้นปีนี้เองนะครับ จนตัวแผ่นเกมนี้ขาดตลาดไปเลยทีเดียว กับในช่วงที่ตัวเกมนี้ได้ปล่อยตัว patch ให้อัปเดตรองรับโหมด วี อาร์ และถ้าหากในตอนนี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆ ที่เป็นสายแผ่นยังคงเก็บตัวเกม GT7 ไว้อยู่ ไม่ยอมเทขายเป็นแผ่นมือสอง ก็แสดงว่าคุณคือเกมเมอร์สายแข่งรถตัวจริงเช่นกัน และผมก็คาดว่าก็คงจะไม่พลาดที่จะได้ชมตัวภาพยนตร์ granturismo ในตัวโรงภาพยนตร์ใกล้บ้านอย่างแน่นอนนะครับ กับช่วงสิ้นเดือนนี้ในประเทศไทย
Hello, I'm Bella Ramsey, and I'm about to take my first driving test.
ก็เรียก ว่าการตลาด ด้านวงการวิดีโอเกมของ sony นะครับ
I'm a bit nervous, haven't had much time to practice, but that's fine, because I've got PlayStation V R two and GranTurismo seven to help me out.
ที่ใช้พลังขับเคลื่อน ของตัวแบรนด์ PlayStation ก็เริ่มทำงานอีกครั้ง เพราะภาพยนตร์ Gran Turismo
Feel like I'm actually driving, right?
คือเกมคู่บุญของเครื่องเกม PlayStation มาตั้งแต่ยุค PlayStation หนึ่ง เลยทีเดียวนะครับ ถ้าหากใครจำกันได้ ก็เรียกว่ามันอยู่ยาวมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หรือเมื่อเกือบ ยี่สิบหก ปีที่แล้วนะครับ ดังนั้นไม่แปลกใจที่ Sony เลือกที่จะหยิบจับตัวเกมนี้มาสู่โลกภาพยนตร์ อย่างน้อยแฟนๆของเกมแข่งรถซีรีส์ granturismo ที่มันมีออกมาถึงภาคที่ เจ็ด แล้วนะครับ ถ้าเราไม่นับรวมถึงภาคย่อยต่างๆ มันก็ต้องมีเหล่าแฟนๆ ที่เหนียวแน่นอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ และก็คงพร้อมที่จะสนับสนุนค่าตั๋วเข้าชมในโรงภาพยนตร์ ส่วนกลุ่มฐานผู้ชมหน้าใหม่ ที่ไม่ได้รู้จัก PlayStation ก็คงจะได้ยินหรือรับรู้ได้จากการเข้าไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้ ในตัวโรงภาพยนตร์ ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมก็ได้เหมือนกันนะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่ Sony ได้ทำให้เหล่าแฟนๆของสาวก PlayStation ได้หลงรักกับแบรนด์ตัวนี้มากขึ้นไปอีก กับตัวภาพยนตร์ที่สร้างมาจากตัวเกมที่พวกเขาชื่นชอบ มันจึงไม่แปลกที่เหล่า fanboy fangirl ของ PlayStation จะมีอารมณ์ที่โมโหง่ายมากไปหน่อย บ้างกับบางคนนะครับ ที่หากถ้าโดนแซะโดนแซวในบางครั้ง ซึ่งผมก็มองว่านี่แหละครับ คือสีสันของวงการวิดีโอเกม เพราะหากไม่มี PlayStation อยู่ในวงการนี้ ตลาดวิดีโอเกมก็คงจะไม่ได้คึกคืน เหมือนอย่างในวันนี้อย่างแน่นอน ผมกล้าฟันธงไว้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆล่ะครับ granturismo เข้าโรงแล้วจะไปดูกันหรือเปล่า ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ